เมื่อคืนป้ามาถ่ายดอกโมกตอนกลางคืน มันก็เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้มันก็โหถ่ายตอนกลางวัน แต่ว่าแสงมันก็ย้อนย้อนแสงอยู่เหมือนกันนะ โอ้โห เสียงนกมันก็ออนซอนหลาย ออนซ่อนสวนงาม ดอกไม้ก็งามพี่น้อง ทั้งสวย ทั้งหอมเลยนะคะกำลังหอมอบอวลไปทั่วทั้งสวนเลยสำหรับดอกโมกนะคะ ดูสิพี่น้อง เป็นตาออนซอนหลายเด้อ เนี่ย มันเยอะด้วยนะคะ ป้าก็เอ่อปลูกเอาไว้นะคะ เราก็ปลูกเอาไว้กับคุณลุงนะคะ ปลูกเอาไว้เต็มเลย เยอะๆมากๆเลย ก็เก็บภาพไว้เยอะๆนะคะ ออกปีละครั้ง ตอนนี้กำลังทั้งตูมนะคะ มีดอกทั้งตูมแล้วก็ทั้งบาน เริ่มบานแล้วก็มีแต่แต่ต้นใหญ่ตรงโน้นบานเยอะแล้วนะคะ นี่แหละ คงจะบานไปได้อีกนาน ที่บานก่อนแล้วก็ร่วงโรยไปที่กำลังตูมนะคะ เห็นไหมคะ ที่กำลังตูมออกมาก็เยอะนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็คงจะบานตามกันมาเยอะเลย ป้าก็ใจร้อนเดินเร็วไปหน่อยเนาะ น่าจะให้ดูชัดๆแบบ นิ่งๆ ชัดๆ ให้ดูแบบนี้ โอ้โห แล้วก็มาฝั่งนี้ก็มีดอกตูมเยอะเลย เนี่ย เพราะว่าจะต้องบานไปอีกนานทีเดียวนะคะสำหรับกลุ่มที่กำลังเป็นดอกตูมอยู่นะคะ อันนี้ก็เก็บภาพดอกโมกเอาไว้ คุณลุงก็ขึ้นมาจากสวนเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ป้ากำลังรดน้ำต้นไม้ เพิ่งจะกลับมาจากทำงานก็ยังไม่ถึงยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะคะป้าเปียก็ลุยเข้าสวนรดน้ำต้นไม้เลยนะคะ ก็คิดถึงต้นไม้คิดถึงดอกไม้นี่แหละกำลังออกดอกเยอะแยะ ถ้าเราไม่รดน้ำเขาก็คงจะโรยเร็ว โรยเร็วแล้วบางทีก็โรยยังไม่ได้บานด้วยซ้ำไปนะคะ ก็เลยต้องรดไว้สักหน่อยนะคะ